สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เรามาสรุปการทดลองเรือดำน้ำนะคะ ที่ครูโอ๊ะให้โจทย์เด็กๆว่าให้เด็กๆช่วยเอาเรือของพี่หมีลงไปสำรวจใต้น้ำ โดยไม่ให้พี่หมีเปียก เรามาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อใช้ขวดที่ปิดฝา และเปิดฝา เด็กๆ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เมื่อเด็กๆนำเรือของพี่หมีไปลอยอยู่บนผิวน้ำนั้น เด็กๆนำขวดน้ำที่ตัด ก้นของขวดน้ำออก ปิดฝาให้สนิท และครอบลงไปที่เรือของพี่หมี ค่อยๆกดลงไปในแนวดิ่ง จนถึงก้นของภาชนะที่ใส่น้ำ ในขณะที่เด็กๆกด เด็กๆจะเห็นถึงความลำบากในการกด และจะเห็นว่าน้ำที่อยู่ในขวด หายไป เพราะ อากาศที่อยู่ในขวด ดันน้ำให้ออกจากขวด ทำให้พี่หมีลงไปใต้น้ำโดยไม่มีน้ำเหลืออยู่ เมื่อเด็กๆค่อยๆดึงขึ้นมา น้ำจะค่อยๆเพิ่ม จนพี่หมีสามารถลอยได้โดยไม่เปียกน้ำ เป็นเพราะ อากาศที่อยู่ในขวด ดันน้ำให้ออกจากขวด พี่หมีเลยอยู่ใต้น้ำโดยไม่เปียก และเมื่อทดลองกับ ขวด ที่เปิดฝา ทำวิธีการเดียวกัน โดยการครอบลงไปในเรือพี่หมี และกดลงไปจนถึงก้นของภาชนะที่ใส่น้ำ เด็กๆจะเห็นได้ว่าสามารถกดได้อย่างง่ายดาย และน้ำยังคงมีระดับเท่าเดิม เป็นเพราะ อากาศที่อยู่ภายในขวด โดนน้ำดันออกมาทางปากขวด เพราะไม่มีอะไรปิด ระดับน้ำจึงมีอยู่เท่าเดิม ไม่ลดลงไป และไม่มีความยากลำบากในการกดขวดน้ำลงไป ที่ก้นของภาชนะที่ใส่น้ำไว้
เด็กๆจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ที่ไหนมีรู ที่นั่นจะมีอากาศแทรกอยู่ใช่ไหมคะ เหมือนกับการทดลองนี้เลย เด็กๆจะเห็นเลยนะคะ ว่าอากาศไม่มีตัวตนแต่เรารู้ได้นะคะ วันนี้ครูโอ๊คขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย